อะไรนะเนี่ยปลาอะไร
ไม่รู้ไปดูอยู่นี่ นี่ปลาอะไรเนี่ย
นี่อ่ะ มันไม่ไม่อัปเดตมา โอ้ยสวยดีอะแม่คนเนี่ย โคสุ ก็สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีละคือเศรษฐีครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลาเต็มเลย
ปลาเต็มเลย
แล้วมันมองอะไรเห็นเนี่ยซูมไปเนี่ย นี่ครับปลาปลาเต็มเลย เฮ้ย ทีนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นี่ ทีนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ครับ สวยดีครับ นี่แมคโครโคสุคันนี้มันแรงดีนะครับ มานะน้องมา เฮ้ยมีน้ำแตกเลย ลูกกี่มันน่าเป็นสองร้อยนะ ถ้าดูถูกอ่ะ ลูกกี่มันน่าเป็นสองร้อย ก็รถคันนี้เป็นโคสุใช่ไหมมันน่าเป็นสองร้อย ดูถูกก็แหละเนี่ยหรือสังเกต สังเกตลุงกี่นะครับมันดูถูกแล้วครับ มันน่าเป็นสองร้อยนะครับ ปะงั้นก็กลับไปที่เดิมอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยครับที่ ไม่ได้ทำอ่ะ ตูดไม่มีลายเนี่ยมันมีกล้องเลยคันเนี้ย ไป กลับละเดินละเดินกลับไปที่เดิมอ่ะ อ้าว มันก็ไปที่เดิมป่ะ เอายังไงก็คลิปนี้ช่างตีขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตาม ช่องช่างตีรักโคเกษตรตีด้วยนะครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ถือไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ทาง YouTube ช่างตีหลักหกนะครับ ก็พามาดูแมคโครโคดสุนะครับน่าเป็นสองร้อยนะครับยังไงไม่รู้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ